สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ถ้าพูดถึงแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ชื่อดังในบ้านเรานะครับ เพื่อนๆหลายคนคงรู้จัก Lazada หรือว่า Shopee กันเป็นอย่างดีใช่ไหมครับ แอปเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ทุ่มงบโฆษณามหาศาลนะครับ เพื่อทำให้เรารู้จักจากสื่อต่างๆ เช่นจากการจ้างพรีเซนเตอร์บ้างละนะครับ จ้างดาราคนดังนะครับ และถ้าเกิดว่าเราต้องการอยากจะสร้างรายได้กับแอปเหล่านี้เนี่ย คุณต้องลงทุนสต็อกสินค้านะครับ เพื่อเข้าไปขายของในแอปนั้น ถึงจะได้เงิน ถูกไหมครับ พร้อมกับรับความเสี่ยงเรื่องการขายของไม่ได้ ของถูกตีกลับเงินจมกับสต็อก หมุนเงินจาก COD ไม่ทันนะครับ ล่าสุดได้มีการเกิดขึ้นของแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์รูปแบบใหม่ ที่ชื่อว่า Fingo นะครับ ตอนนี้เปิดออฟฟิศในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ ในช่วงกลางเดือนมกราที่ผ่านมานี่เองนะครับ ที่อาคาร G Tower ชั้น 33 นะครับ แถวเซ็นทรัลพระราม 9 Fingo เนี่ยเป็นธุรกิจอีคอมเมิร์ซนะครับ เสมือนห้างสรรพสินค้าออนไลน์นะครับ มีสินค้าให้กับผู้บริโภคเนี่ยสามารถเข้าไปช้อปปิ้งมากกว่า 10,000 รายการนะครับ แล้วก็กำลังจะเพิ่มสินค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผู้ขายเนี่ยมีเพียงผู้เดียวก็คือบริษัท Fingo นะครับ เราเองก็ไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้านะครับ ไม่ต้องรับความเสี่ยงแถมสมาชิกอย่างเราๆสามารถซื้อสินค้าคุณภาพดี ส่งตรงจากโรงงานผู้ผลิตได้เลยนะครับ ซึ่ง Fingo เนี่ยเอางบโฆษณามหาศาลเหล่านั้น มาจ่ายให้กับสมาชิกอย่างเรา เพียงแค่คุณช้อปปิ้งคุณได้ส่วนลด คุณแชร์ให้เพื่อนเข้ามาช็อป คุณก็ได้ส่วนแบ่งทางการตลาด เพราะ Fingo ทำการตลาดแบบทำงานผ่านสมาชิก ให้สมาชิกเป็นนักโปรโมทนั่นเองนะครับ ดังนั้นงบการตลาดจึงไม่ต้องจ่ายให้กับสื่อต่างๆ เหมือนกับ Lazada Shopee การทำการตลาดแบบนี้เนี่ยจึงทำให้คนเข้าถึงได้มากกว่านั่นเองครับ
ส่วนตัวผมเองทำธุรกิจ Fingo มาได้ประมาณ 12 วันนะครับ รายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 6,000 บาทนะครับ ผมว่าแอปพลิเคชัน Fingo เนี่ยมีระบบจัดการกระเป๋าเงินส่วนตัวได้ดีมากๆนะครับ สามารถเช็คยอดเงินที่ไหลเข้ามานะครับ จากการเพียงแค่แชร์บอกต่อเพื่อนๆเข้ามาเป็นสมาชิก VIP กับ Fingo เพียงแค่ปลายนิ้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเดินทางเข้ามาประชุมนะครับ ไม่มีการซื้อสินค้าเพื่อรักษายอด เพราะว่า Fingo เนี่ยไม่ใช่ธุรกิจ MLM นะครับ ทุกอย่างเป็นระบบอัตโนมัติแบบเรียลไทม์เลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะสร้างรายได้แบบผมนะครับ คลิกที่ลิ้งค์ด้านล่างเพื่อลงทะเบียนเป็นสมาชิกฟรีได้เลยครับ เฉพาะคนที่ลงทะเบียนแล้วสามารถคลิกที่ลิงก์เพื่อเข้ากลุ่ม เพื่อเรียนรู้ในการสร้างรายได้วันละ 1,000 บาท ถึง 10,000 บาทได้เลยครับ หรือถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สอบถามคนที่แนะนำคุณได้โดยตรงเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ